สำหรับโรงเรียนชุมชนบ้านเขากลมนั้น ได้เข้าร่วมโครงการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
การขับเคลื่อนโรงเรียนชุมชนบ้านเขากลมสู่โรงเรียนในฐานะ โรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้มีจุดเริ่มต้นจากการประกันคุณภาพระดับห้องเรียนโดยใช้ แอล เอส พี แอล ซี เมื่อเราสามารถประกันคุณภาพระดับห้องเรียนทุกห้องเรียนได้มาตรฐานมีคุณภาพ ภาพรวมของโรงเรียนก็จะเป็นโรงเรียนแห่งคุณภาพเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้เป็นโรงเรียน SLC การขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จดังกล่าวโรงเรียนใช้แนวคิดและหลักคิดอยู่สามประการได้แก่ แนวคิดที่หนึ่งจากแนวคิดที่ว่าเราไม่ทำงานตามลำพังโดยใช้กระบวนการคู่คิดโมเดลเพื่อขับเคลื่อนให้คุณครูได้ทำงานโดยมีเพื่อนคู่คิดเดินไปด้วยกันร่วมกันออกแบบการเรียนรู้ร่วมกันออกแบบสะท้อนคิดวางแผนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนในห้องเรียนได้มีคุณภาพ แนวคิดที่สองการเปิดห้องเรียน การเปิดห้องเรียนการเปิดใจเปิดจากความเคยชินที่ห้องเรียนเป็นสถานที่ส่วนตัวของคุณครูเปิดห้องเรียนสู่สาธารณะให้เพื่อนคู่คิดสามารถมานั่งดูการเรียนการสอนของครูได้เปิดให้ผู้บริหารฝ่ายวิชาการศึกษานิเทศหรือผู้ปกครองชุมชนสามารถเข้ามานั่งร่วมสังเกตการณ์และสะท้อนคิดให้คุณครู ได้ทราบข้อมูลของผู้เรียนรายบุคคลและร่วมกันพัฒนาผู้เรียนทุกคนในห้องเรียนให้สามารถเดินไปด้วยกันได้ แนวคิดที่สามเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังคุณครูทุกคนก็ต้องไม่ถูกทิ้งเราจะเดินไปด้วยกันจับมือเดินไปด้วยกัน นักเรียน ทุกคนในกลุ่มในห้องเรียนก็ต้องไม่ถูกทิ้งทุกคนมีบทบาทในการเรียนรู้ร่วมกันในห้องเรียนมีบทบาทหน้าที่ได้ทำในสิ่งที่ตนเองถนัดทุกคนจะได้รับการพัฒนาจากกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกันในห้องเรียน จากแนวคิดร่วมกันสามประการโรงเรียนได้บูรณาการกลายเป็นโรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้เรียนรู้ร่วมกันโรงเรียนแห่งคุณภาพโรงเรียน SLC
SLC School as Learning Community โรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ซึ่งตามกรอบแนวคิดก็คือ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่เด็กๆ ได้เรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข และไม่มีการทิ้งใครไว้ข้างหลัง ในขณะเดียวกันก็ยังเป็นสถานที่ที่คุณครู บุคลากรในโรงเรียน ผู้บริหาร ผู้ปกครอง ตลอดถึงชุมชน สามารถเรียนรู้ร่วมกันที่จะพัฒนาการเรียนรู้ของเด็ก ให้มีประสิทธิภาพตามศักยภาพของแต่ละบุคคล แนวทางการปฏิบัติของโรงเรียนชุมชนบ้านเขากลมเป็นอย่างไร มาติดตามด้วยกันค่ะ เริ่มต้นจากการที่โรงเรียนได้นำกระบวนการ แอล เอส พี แอล ซี มาใช้ในงานประกันคุณภาพระดับห้องเรียน กระบวนการ แอล เอส พี แอล ซี คือกระบวนการพัฒนาบทเรียนสู่ชุมชนแห่งการเรียนรู้ ซึ่งได้มีการจัดทีมครูผู้สอนให้เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อดำเนินการตามลำดับขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้น plan ครูผู้สอนจะจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยมีเพื่อนคู่คิดร่วมกันวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดในสาระที่ตนสอน เพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่สามารถช่วยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้มากที่สุด ตลอดถึงการจัดเตรียมอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ขั้น Do and See เป็นขั้นที่ครูผู้สอนร่วมกับผู้สังเกตการณ์หรือเพื่อนคู่คิด เข้าไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายในห้องเรียน และสังเกตพฤติกรรมของนักเรียน ขั้น Reflect หลังจากที่เพื่อนคู่คิดได้เข้าไปสังเกตการสอนของครูผู้สอน ก็จะนำผลจากการสังเกตเข้าไปสะท้อนคิดร่วมกัน เพื่อให้เห็นถึงกระบวนการที่จะนำไปสู่ขั้น Redesign ต่อไป กระบวนการเหล่านี้จะสอดคล้องกับกระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบ ภายใต้วงจรคุณภาพหรือ พี ดี ซี เอ ค่ะ
โรงเรียนชุมชนบ้านเขากลม ได้นำกระบวนการ แอล เอส พี แอล ซี เข้าสู่ห้องเรียน โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Co Five Step ซึ่งมีการเข้าสังเกตชั้นเรียน หรือการ Open Class ทุกห้องเรียน ทุกรายวิชา ในการจัดรูปแบบการสอนแบบ Co Five Step นี้ จะมีครู Model Teacher เป็นผู้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ และมี Buddy Teacher เป็นผู้คอยให้คำแนะนำ แผนการจัดการเรียนรู้แบบ Co Five Step ที่โรงเรียนชุมชนบ้านเขากลมนำมาใช้ประกอบด้วย ห้า ขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นนำเสนอสิ่งเร้า เป็นขั้นตอนที่คุณครูระบุคำถามสำคัญ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ ขั้นที่ สอง ขั้นแสวงหาสารสนเทศ เป็นขั้นตอนที่นักเรียนสามารถศึกษาหาความรู้ได้จากสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบออนไลน์ ใบความรู้ หรือแม้กระทั่งในหนังสือเรียนก็ตาม สาม ขั้นอภิปรายและสร้างความรู้ ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะมีการศึกษาใบงานต่างๆแล้ว และมีการพูดคุยกันภายในกลุ่ม รวมถึงมีการทำกิจกรรมร่วมกัน สี่ ขั้นสื่อสารและสะท้อนคิด ในขั้นตอนนี้ นักเรียนจะมีการนำเสนอหน้าชั้นเรียน และคุณครูสามารถที่จะสรุปองค์ความรู้ให้นักเรียนได้อีกครั้งหนึ่ง ห้า ขั้นประยุกต์และขั้นตอบแทนสังคม เมื่อหมดคาบเรียนแล้ว นักเรียนจะได้ชิ้นงานหรือผลงานที่เป็นของตัวเองหรือของกลุ่ม และคุณครูสามารถนำชิ้นงานนี้ใช้เป็นสื่อประกอบการเรียนการสอนให้กับรุ่นน้องในปีต่อไปได้ จากการนำกระบวนการ แอล เอส พี เอ ซี เข้าสู่ห้องเรียน โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Four Five Step พบว่านักเรียนของโรงเรียนชุมชนบ้านเขากลม มีความกระตือรือร้นในการเรียน มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความมั่นใจในตัวเอง และมีความสุขกับการเรียนมากขึ้นค่ะ
การจัดการเรียนการสอนแบบ Four Five Step Gang of Four ถือเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้นักเรียนรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง และจึงสามารถนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันได้
การสอนแบบ Four Five Step ผู้เรียนได้ช่วยกันระดมความคิดในการสร้างสรรค์ชิ้นงาน เพื่อเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ที่มีคุณภาพ
Four Five Step นักเรียนช่วยกันคิดช่วยกันทำ ทำให้รู้สึกสนุกในการเรียน
โรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ ไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ภายในหนึ่งปีหรือสองปี แต่เราต้องร่วมกันช่วยเหลือกัน บุคลากรทุกฝ่ายในโรงเรียน ต้องสร้างสิ่งเหล่านี้แนวคิดนี้ให้เป็นวัฒนธรรมขององค์กร เมื่อสามารถสร้างเป็นแนวคิดของวัฒนธรรมองค์กรแล้ว การดำเนินงานตามโครงการโรงเรียน SLC ก็จะเป็นวัฒนธรรม เป็นเรื่องปกติ เป็นการขับเคลื่อนงานอย่างปกติ เหมือนที่เราทำทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้นจะทำโครงการโรงเรียน SLC ให้ยั่งยืน คือทำวัฒนธรรมองค์กร SLC ให้ยั่งยืนอยู่คู่กับโรงเรียนต่อไป แล้วเราจะประสบความสำเร็จในการสร้างโรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้
การกีฬากล้าแกร่งเลื่องลือลั่นกล้าประจันฟันฝ่าไม่เกรงขามเกียรติศักดิ์ขจรขจายใต้ฟ้าคลามระบือนามชุมชนบ้านเขากลม